เอ้ยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมพีทวันนี้มารีวิวอยู่ในเกม Pokemon unite แล้วมารีวิว อ่า กาเบียสเออวันนี้เล่นสองตาเล่นสองสาย พลังการโจมตีห้าดาว นิดนึงถ้าให้เรียกงี้นะ แล้วก็ความสถานห้าดาวครึ่ง คล่องตัวสามดาวครึ่ง การทำคะแนน สามดาวครึ่งการสนับสนุนหนึ่งดาวครึ่งครับผม หรือว่ากาเบียสไม่ใช่เป็นสายสนุนสายอะไรนะ เป็นสายระยะใกล้ ส่วน skin ไม่มีเพราะผมไม่ได้ใช้ ถ้าทุกคนคิดว่าคลิปนี้สนุกตัดไปตอนที่เกมเริ่มเลยครับ มาแล้วว่าจะกดเจอแม่งเอ้ย สามนาทีเข้าไปเอามาจะเจอห้อง มาเรามาเล่น สายแรกกันเลยดีกว่าไม่รู้สายอะไร แต่กาเบียส น่าจะเป็นตัวที่หลายๆคนเขานิยมเล่นนะผมเห็นช่วงนี้มีแต่คนเล่นกันมัน ผมก็จะเอาตัวติดเบต้ามาก่อนนะ เพราะว่าถ้าไม่เอาตัวติดเบต้ามาอาจจะโดน ตีได้ง่ายเช่นลูคาริโอเนี่ย แต่ตอนเอาจริงๆตอนมาลูคาริโอมาแรกๆคือเก่งมากเลยนะ เหมือนผมเคยเล่นอยู่นะ คลิปเก่าๆเลย แต่จะไม่ผิดว่าผมก็เล่นอยู่ในมาตั้งแต่แบบผมเด็กๆแล้วนะ ปุ๊บเอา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 เพื่อนเอา กูจะแตกกูจะแตก มาดิมึงเข้ามาดิ เออวิวจูได้แล้วถอยได้แล้วถอย วันนี้ไม่ได้เล่นมิวถูกฮะ เราต้องใจเย็นๆเอาไว้ เออเออปิงปิงปิง เนี่ยครับพวกอีวีมันจะได้เปรียบตรงเรื่องเวลครับมันจะแปลงร่างก่อนแล้วมันจะได้ skill ก่อนใครแล้ว แค่เวลสี่มันก็เกิดแล้วครับโคตร โคตรดีโคตร โคตรเฟี้ยวโคตรจ้าบแล้วเหมือนฝนตก นี่เอา skill ขุดรูไปก่อนแล้วกันไม่เคยเล่นนะ skill นี้ โอ้ยโอ้โซเบตมาโซเบตมา โซเบตเราต้องถอยนะครับไม่ไหวหรอกโซเบตอะ โอ้โหโอ้โห กูรู้เลยทำไมกาเบียมันอะ ไม่น่าพูดเลย หัวร้อนว่ะ พิกาชูแม่งทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันแน่ที่จะมาช่วยผมอ่ะ เออนี่อันซัมมาละ สายนี้ผมไม่ค่อยถนัดเลยแต่ผมก็จะสู้ไงเออนี่นี่ตัวนี้บางตัวนี้บาง อะไร เฮ้ยโอ้โหติดคลือ จะตายด้วยไอ้พวกแอทแทกแบบนี้แม่งแรงครับโอ้โห เดี๋ยวเรา เวลเจ็ดไม่ได้ไม่ได้ร่างสามมั้งไม่ได้กาเบียแล้ววะ ยังเป็นกาไบอยู่ เอาดิเอาดิเพื่อนเอาดิ สายนี้ไม่เห็นมีใครเขาเล่นกันเลยหรือมีแต่ผมไม่ดู โอ้แรกคุยส่งอะไรกันมาเนี่ย ขออภัยนะครับหยาบเลยครับ ผมต้องถอยเรื่อยๆเลยแบบผมแบบอ่ะอันซัม sorry bro คือแบบผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ แล้วผมแบบ ผมทำแต้มไปเลยไง แล้วอันซัม มาเลย เอาดิเอาดิเอาดิไหวไหวไหวเอาไปไหวแล้วไปไหวแล้วไปไหวแล้ว เรียบร้อยผมตาย ลิซดอนแม่งเปิดอยู่ไหนเมื่อไหร่ตายแน่นอนฮะ คือง่ายๆมันไว ตอนนี้ข้างล่างกับข้างบนเหมือนข้างล่างได้เปรียบแต่ข้างบนเสียเปรียบ ขนาดเอ่อ อันซัมมาช่วยยังจะตายเลยครับ เราเพราะฉะนั้นเราต้องเอ่อ เอาเวลเอาเวลอะ กาเบียสมา เราเปิดอยู่ในมูฟได้ฮะ ข้างล่างไอ้สองตัวนี้ผมเกลียดมากเลย คือแบบมันเล่นแรงนะฮะ คือแบบ อยู่ด้วยกันคือไอ้เหี้ยลิซาดอนกูก็จะตายแล้วอะ แล้วมาไอเอฟฟี่อีกกูตายอะ เนี่ยเนี่ยทุกคนดูมันไวอะเอ้ยทำไมโมคุโร่ไม่เกิดสักทีวะน่ะ เอาต่อดิเอาต่อดิ เพื่อนอย่าหิวคิว เราเน้นแต้มดีกว่าเพื่อน เออ กูทิ้งเลยอ่ะไม่ไหวพี่น้อง ตายอ่ะ เฮ้ยเอาซ้ำเอาซ้ำเอาซ้ำ เอาซ้ำนี่แย่เกินไปละ ผมไปบนละ นี่ก็ชูแม่งมาบน กบไปล่างมาเออ เดี๋ยวให้ซาเชียนกับเออแล้วมาไปล่างครับ นี่ก็ชูอันตีปะอันตี อันตีแบบสวยๆ เรียบร้อยโซเวตมา อุ้ยแล้วเยี่ยนี่แรงด้วยไง เพื่อนเพื่อนเฮลมีเพื่อน กูตายถ้ากูโดนเอจี้มึงตายไอจูไนเปอร์มันเกิดแล้วเหรอวะ ตอนแรกยังเห็นเป็นโมกุโร่อยู่เลย แปลกไหมผมลงมาข้างล่างแม่งโมกุโร่แม่งยังอยู่ล่างหนึ่งไอ้เหี้ย เขาไม่ไม่ไม่เวลอันนี้ด้วย ขอไปในคำหยาบด้วยครับ เราเก็บแต้ม ทันไหม โซเบตเนี่ยเป็นโซเบตวิสดอนผมน่าจะรับมือไม่ค่อยไหวหรอก นะโซเบตแม่งโหดครับ ไม่ใช่เลยหรอกดูเห็นนะ ไม่ได้โหดพอ เน็ตกับเอ่อ เอฟ พี เอส กูก็ไม่เข้าข้างกูครับ ซาเซียน เอ็งเล่นเป็นไหมวะ สวย เล่นเป็นนี่ว่า ลิซาดอนโอ้โหอันซัมอันซัมแพ้นั่นอะ หรือเราควรมาช่วยควรมาช่วยดีกว่า อืมโซเวตเนี่ยแหละไม่ไหวอืมอืมอืมไหวไหวไหวถอยถอยถอย อย่าหิวคิวเพื่อนอ้าย กูจะตายแล้วเนี่ย ขึ้นไปเอาข้างบนทันเปล่าวะ ไม่น่าทันนะ ลองอ่ะ เดี๋ยวอันตามมาช่วยน่าจะทันอะ นี่แล้วลีลาด้วยไง ไม่ทันตรงแม่งลีลา นี่มึงตีตัวนี้เดี๋ยวไม่ทัน โอ้ยไม่ทันไออันสามแม่ง อยู่ในมูก็ไม่มาสักทีเว้ย โซเบตอะกลัวไม่ทันตรงโซเบตนะครับ สวยตายหมดตายหมดซาเซียนเอามันเอามัน ผมผมกับผมกับอันซ้ำเอาเนียน เออ อันซ้ำเอาดิอันซ้ำเอาดิ สวยครับ เฮ้ย แล้วให้กูเปิดอันตีทำไมวะเนี่ย รู้สึกว่าใช้อันตีได้ ได้ลำบากมาก ป้อมไม่แตกอีก เรียบร้อยรอดเฉย ยังไงก็ชนะ เองฆ่าพวกข้าไป ออกจากวง บิกาจูเปอร์ตีเออเออ โอ้โห โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว แพ้ ไม่ถึงใครไม่ถึงพวกมัน เดี๋ยวผมเราเซียนป้องกันป้อมล่างผมป้องกันป้อมนี้ เราเซียนไหวอยู่แล้วล่ะ ไม่ทันเว้ย อะไรดิซาดอนอ่ะ เอ เอฟ เค อยู่อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันตาหน้าเล่นอีกสายหนึ่งครับ ต้องกลับมาเริ่มจุดศูนย์ใหม่ โอเคครั้งนี้ได้มาเล่นล่าง เล่นสายนี้นะครับบอกเลยเป็นสายผมเล่นจำเลยแล้วผมเออตอนนี้นะครับผมก็ไม่ได้ตึงอะไรแล้วครับแต่ผมเก่งครับผมนะเออนะเออคือคาร์ดที่เอลิคาชาร์ปแล้วใครมาสเตอร์มั่งแล้วที่นี้ ถือว่าเก่งมากเลย ผมแม่งยังไม่ขึ้นมาสเตอร์เลย ผมเคยขึ้นนะแต่ว่าซีซั่นนี้ไม่ขึ้นนะ มามาเดี๋ยวผมเดี๋ยวช่วยพิกาจู เนี่ยเวลาเจอคนที่เออเนี่ย กูจะตายไงเน็ตกูก็ปิงไงเออ เนี่ยดูทุกคน เน็ตแบบมัน คือเน็ตมันไม่ได้กากอะคือคือมัน เอ พี เอส มันตกอะครับ ผมก็ปรับแล้วนะว่า เป็นหมดต่ำ แล้วเราก็ไปหมด หนีไปดิเออเปิดเรื่องขึ้นเปิดเรื่องขึ้น เปิดเรื่องขึ้น แต่มันก็เลื่อนขึ้นจริงนะ ไอ้แมวมา เออกูรู้แล้วมึงก็ถอยสิโธ่ เนี่ยไอตัวอีบันนี่เนี่ยเอาง่ายสุดครับ มองไม่เห็นให้หมด มองไม่เห็นให้หมด เรียบร้อย ป่ามาแจกนี้แหลมแหลมอีตาสาวๆเลยครับพี่น้อง ผมอะขอเน้นฟาร์มเวลนะ แล้วผมเห็นอะกาเบียสอะเวลาโดนตี มันจะถอน damage กลับไปด้วยนะ ทุกคนรู้ป่ะเนี่ย โอเค เฮ้ย จะตาย กูได้กูได้เว้ย ดูว่าเล่นยากมากเลยนะ ตัวนี้ แพ้พวกระยะไกลมาก เดี๋ยวเราเออ รู้ได้ว่าอยู่ในภูมิอะ เราเวลเจ็ดเมื่อไหร่คือ ได้ได้ดีได้ดี โอ้โห ด้านบน เพิ่งรู้ว่าแม่งมีไอ้บอสด้วย เอ้ยเอ้ยโอ้โหโดนล้านหมดเลย เอ้าเราเฉยเพื่อกูลาไป สวย ร้านนี้ อาจจะแพ้เพราะข้างบนนะครับ เราเสียเปรียบข้างบนกัน มันตีช้าว่ะ โอเคมา วิธีเอ่อเล่นดราก้อนคอควบคู่ดักดราก้อนไนท์นะครับกดดราก้อนคอแล้วก็สปินมาอย่างงี้ครับ โอ้ยังไงก็ตายเออ สองคนก็เสียเปรียบ ยับเลยผมว่าตานี้แพ้แน่นอน เดี๋ยวไม่รู้ว่าปิกาจูจะยืนเลนไหวไหมนะ เดี๋ยวผมต้องมาช่วยข้างบนก่อน แต่ฝั่งนู้นข้างบนเหมือนจะได้เปรียบมากเลยครับ แน่นอนนะเจอมิไรดอนนะเนาะ นี่มาช่วยครับ เอาดิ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 เออ โอ้โหเสียงอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน เหมือนโทรศัพท์ผมจะเริ่มพังขึ้นแล้ว เอ้ยอีกนิดเดียวโว้ย ผมแม่ง ไอ้เหี้ยเราเราเล่นยังไงวะเนี่ย โอ้ยเหี้ยดีนะพี่น้องอีกนิดเดียว เดี๋ยวถ้าทางนี้เสร็จเมื่อไหร่ครับผมจะฆ่าพวกแม่งให้หมดเลย ไม่ทันเว้ยโอ้โห มาสี่ห้าตัวงี้ กูตาย อะไรมึง มาเล่นเงี้ยมึงคิดว่ามันง่ายปะล่ะ อือ สวยบนได้เปรียบตอนนี้เริ่มได้เปรียบกันละ สวยหมดแต้ม เฮ้ย ไม่โดนเว้ย เฮ้ยอติไม่ทัน โคตรโคตรหัวร้อนเลยตอนเนี้ย คือแบบไอ้เชี่ย เดี๋ยวเราไปต่อเลย โว้ยคลิปนี้ละเล่นมิวทูสนุกมากคลิปนี้เล่นกาเวทหัวร้อนมากครับ เอาคลิปเสร็จแล้วก็ ต้องไปเอ่อทำภารกิจของเราให้มันเสร็จ แล้วก็อย่าไปโดนตีมันตีเพื่อน เฮ้ยโถ่ แม่งหัวร้อนจริง โอ้โห โอ้โหไอ้บิกาจูไอ้ทำอะไรวะ ไอ้มาชิบุนถอยไม่ต้องไปช่วยแล้ว ตายอีกตรงนั้น บอกเลยว่าไม่เกี่ยวกัน อะไรอะไรมึง อะไรมึง
The final stretch. You're on fire.
เอาดิเอาดิโอ้โหแพ้ตอนนี้แพ้ ตอนนี้แพ้ไอ้มาชิบูน่ะผมไม่แม่งเล่นอะไรแล้วใคร แจ้งเตือน แม่งดูไปได้ด้วยโทรศัพท์แม่งไก่มากเลยตอนนี้ เพื่อนเพื่อนมันตีอยู่เพื่อนเห็นปะ หวยแม่งยืนเอ๋อ เพื่อนเราก็ยอมอีกนะ เราอย่ายอมเลยนี่เราฆ่าแม่งเราฆ่าแม่งให้ได้เราจบแล้วเพื่อน เรียบร้อยเนี่ยทำแต้มไม่ได้แล้วตัวหนึ่งเนี่ย อืม เดี๋ยวเรา ดูกันว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ
Three, two, one. Time's up.
ยังไงก็แพ้หมายถึงผมอะถ้าผมชนะนะผมดีใจ เพื่อ น่ะโอ้โห ห่างกันแค่สิบคะแนน ทุกคนดู ไปคลิปนี้จบ